นี่ตรงนี้เนาะ
ได้ได้จอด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 ข้างห้องก็ได้
เอาไปจอดกลาง
ข้างห้องก็ได้
ข้าง
นั่น
เดี๋ยว
อ๋อ
โลอย่าทำไม้ที่
ขอดูห้องก่อนได้ไหม
ได้ได้ไปดู
ลงทุกหัว
จะได้รู้ว่าไปทางไหน
ห้องก็ได้
ครับ
โอเคได้ทางนี้ทางนี้
รถสถานีมันยุ่งรุ่งเร็วเลยไม่ได้
โอเคครับตอนนี้เราก็ถึงที่พักครัวแสงเอ่อครัวคลองแสงฟาร์ม ครัวคลองแสงฟาร์มสเตย์นะครับ นี่ก็ ห้องพัก คืนละ หนึ่งพัน บาทเองนะครับพอดีว่าได้ห้องใหญ่แล้วพี่เขาก็ ลดให้นะครับพันเดียวนะครับ นี่ครับติดน้ำเลยโหอย่างสวย นี่ครับบ้านหลังนี้ นอนสองคนครับ
สี่เตียง
สี่เตียงแต่พี่ให้ไปเลยพี่ไม่ให้
โอ้โห
ห้องนู้นมันมันไม่เห็นวิวคลอง
อ๋อครับ
ห้องนี้ดีกว่าโอเคเหมือนกันเดี๋ยวพี่พี่พี่เอาราคาที่พี่พูดไว้
อ๋อ
ได้ครับผม
ได้ได้ได้
น่าจะทริปมาจัง
ไอ้
กี่เตียงนะอันนี้
สี่เตียง
สี่
สี่เตียงเดี๋ยวเราต้องตั้งเวลานอนเตียงละห้าชั่วโมง
มันจะได้นอนให้คุ้มทุกเตียง
โอเค เตียง
<laughs> โอเคนี้พี่เจ้าของที่
ของ
ครัวคลองแสง
ครัวคลอง
ครัวคลองแสงฟาร์มสเตย์นะครับพี่เขาก็ใจดีมากนะครับลดค่าห้องให้เราปกติห้องนี้เท่าไหร่พี่
นู่นดูแพนะเขาดีกว่าเขาไปกินหมูกระทะ
พันหกค่ะ
พันหกลดให้เหลือแค่หนึ่งพันบาทนะครับแล้วก็
หกร้อยอ่ะเขาพี่ให้ช่วยเก็บใบไม้ตัดหญ้าอะไรเงี้ย
ไม่ต้องไม่ต้อง
ล้างจานตอนเช้า
ล้างจานตอนเช้า
โอเค
โอเคเดี๋ยวเราขนของแล้วเดี๋ยวไปเดินดูวิวรอบๆนะครับ
Do you remember last year, last year? The way we used to touch? And are you thinking about me? Do you miss me so much? I think back to who I was. I don't recognize those days.
พี่สวัสดีครับ <laughs> โอเคอันนี้พี่เจ้าของครัว
ครับมีพี่เขาเป็นเจ้าของ คลองแสง
คลองครัวคลองแสง
ไอ้ยะ
สุดยอดบรรยากาศสุดยอดครับดีมาก
โหนดได้ใจเหลือเกิน
นี่เดี๋ยวไปดูที่ตอนเย็นนะครับ
ตรงนี้ผมจะทำเป็นลานกลางเต็นท์ อ๋อ
อ๋อกลางด้านบนเนี่ยเหรอครับพี่
กลางด้านบนนี้เลย
น่าจะได้สัก
สี่ห้าหลัง
สี่ห้าหลัง
ตรงนี้ก็กลางได้หมด ได้ได้หมดเลยเลื่อนได้หมดเก้าอี้นี้
โอ
อ๋อ้แจ๋วเลย
ยอด ห้องพัก หนึ่งพัน บาทครับที่นี่
And I'm still thinking about you and how I miss you so much.
Thinking about you. I'm thinking about you.
สำหรับเช้าวันใหม่นะครับ ที่นี่ก็มีกิจกรรมมากมายนะครับ มีเดินป่าล่องแพนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปทานอาหารเช้ากันนะครับ แล้วก็เตรียมตัวไปเดินป่าแล้วก็ล่องแพครับ ช่วงเช้าของวันนะครับ น้ำในคลองนี้ก็จะค่อยๆลดลงไปนะครับ ไม่เหมือนเมื่อวานนะครับ เพราะว่าเขาจะปิดเขื่อนนะครับ แล้วก็ให้เราสามารถล่องแพเดินสำรวจธรรมชาติได้อย่างเต็มที่นะครับ
Do you remember last year, last year? The way we used to touch? And are you thinking about me?
สวัสดีครับ ก็เช้าวันนี้นะครับ ก็ไปทานอาหารเช้าเรียบร้อยแล้ว เราจะไปล่องแพกันนะครับ อาจจะไม่ได้ไปที่เขาสามเกลอนะครับ ไม่ได้ลงเขื่อน เดี๋ยวล่องแพที่นะริมน้ำเนี่ยครับ มีเดินป่าด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มีพี่ๆเขาไปรอแล้วนะครับ
บ้านเราไปร้านนาชาติ
นั่นมันใจราคาไม่ได้ราคาสิบเอ็ด
จริงเหรอ
นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะ
บ้านเราถึง
ไปเดินป่ากันแล้วนะครับ ไปกับพี่ๆเขานะครับ นี่ครับ เราก็มาเดินชมธรรมชาตินะครับ เดินป่านี่เป็นสวนปาล์ม
สวนปาล์มครับเดี๋ยวมีมีทุกสวนเลยครับ
มีทุกสวน
สวนสวนมะนาวสวนทุเรียน
อ่า
สวนสวนยาง
มีสวนทุเรียนด้วย แต่เรายังกินไม่ได้ เดือนนี้ไม่ได้นะครับ
มังคุด ลองกองเงาะมีหมดเลย
โอ้โห
Do you miss me so much?
นี่ต้นบุก
I think back to who I was. I don't recognize those days.
เราก็มาถึงทางชันแล้วนะครับ นี่มีเชือก
How I miss you so
บันไดลิงต้องหันหลังลง
Thinking about
นี่ครับก็ถ้
Thinking about you.
ดาวเนี่ย
<laughs> ราวนี้ห้ามกดนะครับนี่
จมน้ำ
นี่ปกติน้ำจะขึ้นมาถึงตรงนี้เลยนะ
Thinking about you.
ระวังลื่นนะครับตรงนี้ลื่น
Thinking about you.
นะครับ
Thinking about
ที่ ที่ครัวคลองแสงนะครับ มีพี่เขานำทางครับเดินป่า ศึกษาเส้นทางธรรมชาติสวยครับเดินง่าย เป็นทาง
สบายครับไม่มีกวนเลยครับ
นี่ครับมากับเจ้าถิ่นไม่ต้องกลัวครับ
เที่ยวหมดเลย
เพราะว่าเวลามีปัญหาอะไรเจ้าถิ่นรู้ทางหนีไปก่อนแล้ว
นี่ ดูทางหนีไปก่อน งวงช้างครับแมงงวงช้างนะครับ
จะอยู่ตามรูนี้
I don't recognize those days, and I'm still thinking about you and how I miss you so much.
พอเข้ากล้องปุ๊บยัดคอพวกรู้เลย
โอเคครับนี่ก็เป็นทางยากแล้วนะครับทางเล็กห้ามเดินออกนอกเส้นทางนะครับ อันตราย
ตั้งผ่าน
โอ้นี่ครับ ที่เห็นอยู่ลงมานี่คือรากไทรนะครับนี่ต้นไทร ตอนนี้ พรานของเรานะครับบอกว่ายังไม่ถึงครึ่งทางนะครับ
ไม่ถึงตารางนี้ครับ
ร้องกันเป็นแถวแล้ว
อ่า ยังไม่ถึงครึ่งทาง
ทำตัวสบายเมื่อไงเราอยู่บ้านเลยครับ
พรานบอกว่าทำตัวให้สบายมันอยู่บ้านนะครับ
ไม่มีอะไรมากมาย ไปเรื่อยๆ
ปกติอยู่บ้านไม่ไม่เดินไกลขนาดนี้นะครับ
เราได้บอก
โอเคเราถึงจุดพักแล้ว อึ๊บ ลอดไม้นะครับ
รอดครับ ถ้าเราอยู่บ้าน
Do you remember last year, last
เรามี บอก
โอเค
year?
นี่จุดพักของเรา
พ่ออยู่
And are you thinking
นี่ก็เป็นจุดพักของเรานะครับยังไม่ถึงครึ่งทางดี
เลยนี่เอานี่
ก็เดี๋ยวเราจะกินกาแฟกระบอกไม้ไผ่นี่สดๆเลยครับ
มันล็อกฮุบได้นะ พอดีเลย
พี่เขาก่อไฟจัดให้ ไอพี่น้ำเหรอ
นะ ไอ้เพื่อนผมอยู่คนตุ้งเหมือนกันอยู่ที่เรียกข้างวัดอะข้างวัดอย่างนั้นแหละวัดอะไรเลยวัดเออข้างองค์พระ
โอ้
อยู่ได้ตัวทางเลยก่อนถึงองค์พระทาง มันมีห้างนะใช่ไหมที่ว่าอยู่ติดนู่นไง
นี่ครับเราก็แวะกินกาแฟนะครับกาแฟกระบอกไม้ไผ่นี่ครับ ตัดใหม่ทุกรอบนะครับทุกครั้งนะครับที่เรา ที่มีนักเดินทางเข้ามานะครับก็จะตัด กระบอกนี้เตรียมรอเลยนะครับ นี่
นั่นอะไรยินเสียงคนในบ้านคนรู้ไม่ไกลอ่ะ
นี่ครับ ตอนนี้
จัดเจนจัดเจน
กำลังต้มน้ำครับ
ทีมเรา ไปไม่ได้เลยครับ นี่มันสู้คิดแล้วมันเจอเรื่อง
นั่งรถยนต์ได้ก็ดี
ไอ้อย่างนี้บาดน้ำตาเราคน ทิ้งลมไปตึงตาเล็กปลาจอไปเกาะไม่ไปเกาะไว้
And I'm still thinking about you and how I miss you so much.
ธรรมชาติ
ขึ้นไปดู
อะไรนะพี่
กงกง
คล้ายๆกบ
คล้ายๆกบ
ธรรมชาติสรรสร้าง
กำลังรอกินน้ำอยู่นี่
นี่โอ้โห
Thinking about you.
นะ
I'm thinking
ชั้นแล้วก็ลงมาน้ำชั้นชั้นเลย
Thinking about you. I'm thinking about you. Do you remember last year, last year?
ลงตาดางที่เยอะเลยรีบจากนั้นเลยนะ
The way we used to
นี้ครับวิวสวยงามมาก
And are you thinking about me? Do you miss me so much?
มันจะแข็งเออมันจะไม่แข็ง
I think back to who I was. I don't recognize those days.
เราเดินอยู่ที่ป่ายาง
And I'm still thinking about you and how I miss you so much. Thinking about you. I'm thinking about you. Thinking about you. I'm thinking about you.
นี่ก็เป็นภูเขารูปหัวใจนะครับเขาหนีเราไปแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เพราะว่าเราไปเราไปแชร์ที่สะพานแขวนเยอะเขาหนีเราไปแล้วเรา
Do you remember last year, last year? The way we used to touch? And are you thinking about me? Do you miss me so much? I think back to who I
ตอนนี้เราก็ออกเดินเรือแล้วนะครับ นี่มากับทีมงานของเรา
ตื่นเนี่ยตื่นตื่นมา
กับ กัปตันเรือหนุ่มน้อยนะครับนี่จะพาเราไปถึงจุดหมาย น้ำใสมากเลยครับ
ไอ้นี่นะ
Recognize those days. And I'm still thinking about
ช่วยพายแล้ว พี่ชายช่วยพายอีกแล้ว <laughs> อันนี้เรากลับกันเองนะครับ
ส่วนตัวครับส่วนตัว
ส่วนตัวที่สุด
เพื่อนทิ้งไปแล้วครับ
คือไม่ต้องอะไรเช่าแพอย่างเดียวคนขับไม่ต้อง ว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิดเราอะไรประหยัดได้ก็ต้องประหยัด ก็ สนุกสนานครับทริปนี้
แล้วพอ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 แล้ว อาหารทิมทิมทิมไทยทิมไทย
ลงเนินกันแล้วครับ นาทีระทึก
โอ้ยต้องมาเลยครับไม่ต้องครับเป็นเด็กเดียวอยู่เลยครับ
เอาแล้วพี่ระวังนะ
เอาตรงเลยเอาตรงเลย
เอาแล้ว
Do you remember last year, last
เอาแล้ว โอ้ยเหลือติดเหลือติด หมดแล้วเหลือติด
I think back to who I was.
เหลือติดแล้วตอนนี้ อ่าโอเค ต้องลงเรือนะครับ นี่ครับเขาลงช่วยกันดันนี่ไม่ไม่ลงอะไรครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้วเรือติดหินนะครับ มาถึงแล้ว ที่นี่สุราษฎร์ อ่า
Do you remember last year, last year? The way we used
มีส่วนรวมเลยมึงดันเลยมึง
นี่นะครับ
นามันให้กันแน่นี่
จำได้ไหมครับเมื่อเช้านี้เราเดินผ่าน ซอกเขาตรงนี้นะครับ เมื่อเช้านี้เดินเลาะๆไปเรื่อยๆ จนถึงสะพานแขวนนะครับ เป็นการ เที่ยวชมธรรมชาตินะครับสองกิโล
ดันถึงไหมตอนนี้
ถึง
And I'm still thinking about you
ดูครับเราเจอลิงหนึ่งตัว อันจุดนี้นะครับ ที่หน้าที่พักเรานะครับ น้ำเยอะมาก แต่พอช่วงวัน ก็ เขาไม่ปล่อยน้ำนะครับ ก็สามารถเดินข้ามได้เลย นี่นะครับ ผมก็เดิน ดูน้ำใสมากเลย เราก็ล่องแพกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วเดี๋ยว
ที่มันพองขึ้นมาใกล้ป่ะ
ไปอาบน้ำทานข้าวกลางวันนะครับ แล้วก็ เราจะเดินทางกันต่อไปภูเก็ตนะครับ วันนี้
ว่าเดี๋ยวมาทำแล้ว
ก็น่าจะช่วงบ่ายๆเลยแหละครับ อาบน้ำอาบท่าพักผ่อน ไปเดี๋ยวไป กินข้าวกลางวันกันครับ
ครับสำหรับที่พักครัวคลองแสงฟาร์มสเตย์นะครับ ก็ตั้งอยู่ที่บ้านตาขุนนะครับ จังหวัดสุราษฎร์ธานี ห่างจากเขื่อนเชี่ยวหลานนะครับ ประมาณ สอง กิโลเมตรนะครับ ถ้าใคร สนใจก็มาเข้าพักได้ครับ ที่นี่เงียบสงบจริงๆครับ แล้วมีกิจกรรมมากมายครับ แล้วก็อาหารอร่อยมากครับ ยังไงก็ฝากติดตามนะครับว่าพวกเราจะไปพักที่ไหนกันต่อนะครับ สวัสดีครับ